สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ เรายังอยู่กับโปรเจกต์ทัวร์นาเมนต์อีกเช่นเคยครั้งนี้จะมาหาเพลงเปิดหรือเพลงปิด จากอนิเมะโจโจ้ที่ผมชอบที่สุดนั่นเองครับผมนะ ตอนแรกว่าจะเอาแค่เพลงเปิดแต่มันน้อยไปก็เลยรวมเพลงปิดมาด้วยก็ดีครับผมนะเผื่อมีเพลงปิดที่ผมอาจจะชอบกว่าเพลงเปิดบางอัน ใครจะรู้ว่าผมนะ โอเค ชอบอันนี้อย่างหนึ่งตรงที่มันจะเป็นวิดีโอมาเปิด เออ <laughs> เปิดให้ฟังเลยว่าเพลงไหนมันยังไงบ้างอะไรบ้าง แต่ผมคงเปิดไม่ได้ผมนะ เพราะว่าลิขสิทธิ์อย่างที่รู้กัน ดังนั้นก็ดูภาพกันเหมือนเดิม <laughs> โอเคโอเค แล้วก็เช่นเคยบอกกันอีกครั้งครับผมนะว่านี่เป็นความชอบส่วนตัวผมล้วนๆ อาจจะไม่ตรงกับพวกท่านก็ไม่เป็นไร มาดูกันก็แล้วกันโอเค เราจะมีทั้งหมด อืม แปดรอบ สิบหก เพลงนั่นเอง รวมเพลงเปิดกับเพลงปิด โอเค งั้นก็มากันเลยผมนะอันแรก ไม่แน่ใจผมอาจจะเปิดได้สักประมาณสามวิเพื่อทุกท่านพอจำได้ว่าเพลงนั้นเป็นเพลงไหน เออเผื่อลืมอะไรแบบนี้ งั้นเดี๋ยวจะเปิดสักสามวิ เออแต่ละเพลง แล้วก็มาลองคิดว่าอันไหนดีกว่ากัน อันแรกก็จะมีโจโจ้เพลงปิดภาคสามแล้วก็เพลงปิดของภาคห้าครับผมนะ ให้ฟังสามวิอ่ะอันแรก เป็นเพลงนะผมนะตื้อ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 มันก็ฟังเพลินดีนะ อีกอันหนึ่งเพลงจบภาคห้าน่าเป็นเพลงจบแรกมั้ง เป็นแนว อาร์ แอนด์ บี ครับผมนะ เออ แค่นั้นพอ อืม ให้พอรู้ว่าคืออะไรครับผมนะ สองอันนี้ถ้าเกิดให้เทียบกัน ผมค่อนข้างให้ภาคห้ามากกว่า เพราะว่าเนื้อหาเพลงแม่งหาผมนะ ถ้าเกิดว่าใครฟังเฉยๆไม่คิดถึงเนื้อหาอะไรก็คงเป็นเพลงที่ฟังแลดูเพราะใช่ไหมแลดูซึ้งน่าขยับใช่ไหม แต่ความหมายของเพลงมันมีแต่การจะปล้ำเธอทั้งวันทั้งคืน เห็นเธอแล้วอยากปล้ำ ประเด็นก็คือตอนเพลงจบใช่ไหม movie มันเป็นพวกโจโจ้ไหลไปเรื่อยๆใช่ไหม มันเลยเหมือนกับจะสื่อว่าพวกนี้มันปล้ำกันทั้งวี่ทั้งวัน <laughs> มันเลยฮาเว้ย พวกฝรั่งนี่เขาตกใจมากที่อาจารย์แกเขาเลือกให้เพลงนี้มาเป็นเพลงปิดภาคห้า <laughs> มันแลดูฮาเออ ส่วนเพลง ภาคสามเฉยๆนะ อืม มันก็เข้ากับเนื้อหาเพราะว่า Walk Like an Egyptian ใช่ไหม เดินเหมือนคนอียิปต์แต่ว่า ก็แค่นั้น <laughs> ผมให้อันนี้มากกว่าเพราะแม่งฮาดีผมนะ เพลงมันก็ออกจากเพราะนะ แต่เนื้อหาแม่งพอมารวมกับโจโจ้แล้วแม่งเกศาสตร์ <laughs> โอเคมา เอาเพลงจบภาคห้าเหนือกว่าผมนะ เดี๋ยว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 ต้องรีบกดหยุดโอเค ต่อไปเป็นเพลงเปิด ภาคสามอันที่สองแล้วก็เพลงจบภาคสี่ อ่ะสามวิ อันนี้เพลงเปิดภาคสามอันที่สอง ตอนแรกออกมาค่อนข้างช้าแต่พอไปกลางๆแม่งรัวมาก โคตรมันอ่ะและอีกอันหนึ่งอันนี้ก็เพลงจบภาคสี่ ลองตัวอย่างตัวนี้ เออ มันค่อนข้างจะเพราะนะผมชอบเพลงจบภาคสี่มากแต่ถ้ามาเทียบกับเพลงเปิดภาคสามอันที่สองล่ะ อืม ยิ่งเป็นตอนที่ดีโอปลดล็อกมาแล้วแล้วพอดีโอโผล่มาต่อยด้วยมันเป็นอะไรที่แบบอืมอย่างเท่ อืมเพลงจบมันเพราะอ่ะภาคสี่แต่ว่า และดีไซน์ก็เท่นะเออที่มันซูมเข้าไปเรื่อยๆผ่านตัวละครไปเรื่อยๆดีไซน์อะไรเท่มากแต่ต้องให้เพลงเปิดนี้ดีกว่าผมเนี่ยอืม ในแง่ของความเร้าใจอันนี้จะเหนือกว่าโอเค ต่อไปเป๊ะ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  โอ้ ให้ฟังตัวอย่างเลยกัน เป็นเพลงเปิดของภาคห้าอันสุดท้ายครับผมนะโอเคและนี่อะไรอ๋อโห อู้เป็นเพลงเปิดภาคสาม ชีดเอาละจุย อันนี้นี่หลายคนคงจะเริ่มลำบากใจผมนะว่าอันไหนจะเหนือกว่ากันอืม เออ อืมยอมรับว่าเพลงเปิดภาคสามตอนแรกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะรู้สึกเฉยๆ ฟังไปฟังมาก็เริ่มจะโอเค ส่วนเพลงเปิดภาคห้าอันที่สองนี่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าผมว่าเพลงเปิดภาคห้าอันที่สองมันค่อนข้างมัน พอผ่านช่วงนี้ไปแล้วมันก็จะตื้อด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 ื้อมันค่อนข้างจะรัวดีขณะที่เพลงเปิด ของภาคสามอันแรกนี่ อืมมันไม่ค่อยจะเดือดขนาดนั้นเท่าไหร่ถ้าผมลองคิดดู ผมให้เพลงเปิดห้าที่สองก็แล้วกันผมค่อนข้างชอบนี้มากกว่ามันมันกว่า ตอนช่วงท้ายมันกว่าเพลงเปิดที่สามค่อนข้างจะเนิบ จนเกือบท้ายค่อยมันอะไรแบบนี้เออแต่นี่คือมันมันดี ผมให้เพลงเปิดห้า สองเหนือกว่าภาคสามก็แล้วกัน ต่อไป เป็นเพลงเปิดภาคหกครับผมเนี่ย เป็นเพลงล่าสุดแล้วก็เพลงเปิดอันนี้เหรอ เป็นเพลงเปิดภาคสี่ครับผมนะชีด อ่าเพลงเปิดภาคใหม่ผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นต้องบอกเลยผมชอบดีไซน์เพลงเปิดนะอืมภาพแอนิเมชันอะไรแต่ว่าความเพราะของภาคสี่นี่คือแบบมันโจ๊ะดีอ่ะเออฟังแล้วมันก็โจ๊ะ เออมันค่อนข้างโจ๊ะกว่าผมชอบนี้มากกว่าอันนี้ มันก็โอเคมันก็มันดีแต่ว่าผมชอบอันนี้มากกว่าเออเอาให้เพลงเปิดภาคสี่ชนะไป ต่อไป นี่อะไร อ๋อ เพลงจบที่สองของภาคสามและนี้เพลงเปิดอะไร อ๋อ เพลงเปิดที่สองของภาคสี่ภาคสี่มีกี่เพลงสามเพลง ถ้าไม่นับรวมรีมิกด้วยก็มีแค่สามเพลง ถ้านับรวมรีมิกก็สี่เพลงห้าเพลง <laughs> อาจจะเป็นหนึ่งในภาคที่มีเพลงเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ผมเนี่ยอืม ผมไม่ไม่ค่อยอะไรกับเพลงเปิดนี้เท่าไหร่นะ ยอมรับว่าเพลงเปิดแรกของภาคสี่ดีกว่า แต่ว่าถ้าเทียบกับเพลงจบของภาคสามอันที่สองนี่เฉยๆมากเลย นี่เพลงจบที่ไม่มีอะไรเลย มีแค่ดนตรีชิลๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันสื่อความหมายหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างธรรมดามาก อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมก็ยังว่านี้ดีกว่า เอาอันนี้กันแล้วกัน อืม ภาคสี่นี่ไปสองอันแล้วเนี่ย ต่อไปอันนี้อะไร E อ๋อ อันนี้ อี ดี ไหน อันแรกนี่กัน เพลงจบของภาคใหม่ล่าสุดแล้วก็เพลงนี้เพลงอะไร ภาคหนึ่งเหรอโหต้องภาคหนึ่งดิวะ <laughs> โอ พี โจโจ้ภาคหนึ่งเป็นอะไรที่ original แล้วก็ตำนานมากผมเนี่ย หลายคนโดดมาดูโจโจ้เพราะเพลงเปิดแม่งโคตรเท่ เป็นตำนานมากเพลงเปิดนี้ต้องผ่าน ต่อไป Breakdown Breakdown ภาคสี่เพลงเปิดที่สามแล้วก็เพลงจบเหรอ โอ้ เพลงจบของภาคแรก ฟาก อันนี้ไม่ง่ายนะ หลายคนอาจจะคิดว่าง่าย เพราะว่าเพลงจบของภาคแรกอ่ะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้โจโจ้โด่งดังได้ถึงทุกวันนี้ เพราะว่าแม่งเป็นมีมเว้ย มีม to be continue จำได้ป่ะที่เวลาจะเกิดอะไรขึ้นจะมี to be continue แล้วก็เพลงนี้ขึ้น เออ อันนี้แหละเป็นค่อนข้างตำนานที่ทำให้โจโจ้เกิดมาทุกวันนี้ กับ Breakdown Breakdown มันก็เพราะนะ แต่สำหรับผมไม่ขนาดนั้น อืม หรือแม้แต่ตอนที่มันเฉลยความรักของคีราแล้วเพลงเปลี่ยนไป แต่ผมก็ยังเฉยๆ ผมให้เพลงจบภาคหนึ่งชนะ เพราะว่ามันเป็นตำนานหนึ่งในสิ่งที่ทำให้โจโจ้โด่งดัง เพราะมีมแม่ง <laughs> มีมจากเพลงนี้ เออ มีม to be continue ต่อไป เพลงเปิดภาคห้า เพลงเปิดภาคสอง อันนี้คือเพลงเปิดภาคห้า ต่อไปเพลงเปิดภาคสองเออสำหรับผมนี่ค่อนข้างจะขาดลอยผมนะ เพลงเปิดภาคห้าโอเคนะ มันสนุกดีแต่ว่ามันไม่เข้าภาคสอง ภาคสองเป็นอะไรที่สุดยอดสุดแล้ว ทั้ง visual ทั้งจังหวะความโจ๊กความอะไรเพราะมาก ผมให้ภาคสอง win ขาดครับผมเนี่ย ต่อไป เพลงเปิดห้าสองเจอกับเพลงเปิดสี่สองโอเค อืมผมให้ห้าสองแล้วกันเพราะสี่สองผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นอยู่แล้วมันก็โอเคละมันดีแต่ว่าห้าสองมีอะไรที่เยอะกว่า หลักๆก็ชอบแอนิเมชันหรืออะไรด้วยแหละแล้วก็เพลงแล้วก็เออเนี่ยตอนหลังนี่คือยังเดือดเลยเออไอห้าสองผ่านไปต่อ ต่อไป สี่กับสองโอ้โหอันนี้ยากแหละ เพราะว่ามันสไตล์เดียวกันเลยนะเออถ้าเกิดใครสังเกตเพลงเปิดภาคสองเพลงเปิดภาคสี่แม่งสไตล์คล้ายกันมันโจ๊ะเหมือนกัน แต่ถ้าในแง่อะไรโจ๊ะกว่านี่ผมให้ภาคสองโจ๊ะกว่าว่ะอืม ถ้าต้องดวลกันภาคสองไงน่าจะต้องไปอืมให้ภาคสอง ต่อไป โอ เพลงจบภาคหนึ่งกับเพลงเปิดสามสอง อืม ในแง่ภาพแอนิเมชัน visual ในแง่ความมันเพลง เออในแง่โจทาโร่ต่อยกับดีโอตอนท้ายรู้สึกจะไม่ใช่คลิปนี้ เหนือกว่าหมดอันนี้เหนือเหนือเพราะว่าความเป็นมีมของมัน เพลงแม่งเป็นมีมเป็นตำนาน แค่นั้นเลยผมนะเพลงจบ แต่เพลงนี้มีความมันมีอะไรอืม เอาไงดี ให้พูดตามตรงเพลงจบสามไอเพลงเปิดสามสองผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่ อืมมันก็หนุกดีอ่ะ แต่เพลงหนึ่งแม่งมีมามันเป็นตำนานนะ <laughs> เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้โจโจ้เกิด ผมเอาเพลงหนึ่ง ending แล้วกัน แม่งตำนานแม่งมีมจริง <laughs> อ่าเพลงจบห้าหรือว่าเพลงเปิดหนึ่ง ในแง่ตำนานอะไรก็ควรจะเป็น เพลงเปิดหนึ่งใช่ไหม แต่ผมหาว่ะผมผมก็ยังคิดว่าเพลงนี้แม่งหาไอเพลงจบห้าเนี่ย Every time I close my eye I wake up feeling so horny แค่บรรทัดแรกเนี้ยถ้าเกิดใครไม่รู้คำแปลจะงงผมนะคำแปลก็คือ ทุกครั้งที่ฉันลืมตาตื่นมา ตื่นมาปุ๊บตูหื่นเลย <laughs> ไม่สามารถเอาเธอออกจากหัวได้ ฉันอยากจะฟีกอยู่เพลงแม่งอย่างฮาแล้วเป็นภาพพวกโจโจ้มา <laughs> แม่งจะฟีกกันเลยแบบเนี้ยผมชอบความหมายเพลงแม่งมาก <laughs> เพลงหนึ่งมันก็มันดีแหละแต่ว่าผมให้ความเป็นมีมของเพลงนี้แล้วกันเอาเพลงจบห้า <laughs> เอออ่ามารอบรอง โอ้เพลงเปิดห้าสองเพลงจบห้าผมนะการดวลของภาคห้าสินะ โอเคอื ผมให้หอนี่ <laughs> ผมก็ยังชอบอ่ะเนี่ยตอนที่แม่งมาใหม่ๆผมเปิดฟังโคตรหลายรอบเลยผมตกใจมากคือผมฟังอังกฤษออกไงแล้วพอแม่งขึ้นมาครั้งแรกที่ผมดูแม่งตกใจมันเป็นอะไรที่ impression สูงมากติดหูผมมากแล้วผมก็ไปหาฟังเพลงนี้ของเวอร์ชันต้นตำรับอะไร เออผมชอบอันนี้มากเอามา <laughs> เข้ารอบชิงเฉยเลยฮะ ต่อไป หนึ่งมีมกับสองสองมาครับผมเนี่ยอืม โอเคแล้วก็มาถึงรอบชิงครับผมนะเพลงเปิดสองกับเพลง จบห้าครับผมนะโอเคก็ถึงเวลาที่ความมีมความฮาต้องถูกโละครับผมนะกับความเป็นตำนานของเพลงนี้ ทุกวันนี้ผมยังฟังไม่ขาดเพลงนี้แม่งสุดยอดมาก สุดยอดแห่งความมันและก็วิชวล และก็เป็นเพลงของโจโจ้ภาคที่ผมว่า ดีที่สุดในซีรีส์นะตอนนี้ในหกภาคนะผมว่าผมก็ยังว่าภาคสองนี่ดีที่สุด อืม หรือเปล่าไม่เชิงดิอืมผมไม่ได้คิดว่าภาคสองดีสุดผมคิดว่าโจเซฟเป็นโจโจ้ที่ดีที่สุดเอางี้ดีกว่าแต่ภาคที่ดีที่สุดนี่ต้องมานั่งคิดอีกทีว่าภาคไหนภาคสองมันก็เป็นอันดับต้นๆอยู่ดีแหละ แต่ผมต้องคิดก่อนว่า ภาคอื่นเป็นยังไงอืม เอาไปว่าเป็นโจโจ้ที่ผมชอบที่สุดในภาคสอง แต่ว่าภาคดีที่สุดมันค่อยว่ากันอีกที โอเคก็คือภาคสอง win ครับผมนะแล้วเพลงโจโจ้ที่ผมชอบที่สุดก็คือเพลงเปิดภาคสองนั่นเองเย้โอเคผมนั่นคือการจัดอันดับทัวร์นาเมนต์เพลงเปิดและปิดโจโจ้ที่ผมชอบผมนะทุกท่านมีความเห็นว่าไงเห็นด้วยหรือไม่ก็ทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะหรือว่าท่านชอบอันไหนก็บอกผมได้ผมนะจะได้รู้ว่าผมนี่คิดเหมือนกับท่านหรือเปล่าหรือว่าบางคนชอบอย่างอื่นก็แชร์กันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับงานผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นอะไรแบบนี้กดไลค์กันเยอะใครอยากให้ผมทำแข่งขันซีรีส์อะไรต่อก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ goodbye หน่อย good night พิว